กูขอไปลูกกูก่อนไล่ไหมแล้วกูจะกลับมาให้มึงหรอกสัญญา
กูเชื่อใจมึง
โอ้โหสร้างมีน้ำใจจังเลย ขอบใจมากนะ แล้วกูกลับมาให้มึงหรอกนะ คงลูกจริงๆเลยเรื่องที่มึงมีน้ำใจเนี่ยแล้วกูจะกลับมาให้มึงหรอกกูสัญญา มั่นใจในตัวกูเหอะ
ไปได้แล้วอีสัตว์
อาคอย อาคอยมันไปแล้วอาคอย เฮ้ย อีผีบ้ากูบอกให้มึงรอตรงกระไดไงแล้วมึงเข้ามาห้องกูได้ยังไงวะ แล้ว อาคอยลูกว่ะ เรื่องอะไร
อิแม่ ช่อยโคยแหน่
ใครบอกให้มึงพูด
อีแม่
เงียบ
อีแม่
เงียบเงียบ
ยัง
มึงทำเกินทำไมวะมึงบอกยังอ่ะมึงไม่เข้าใจกูเรื่องไงกูบอกให้มึงรออยู่ตรงนู้นเดี๋ยวกูมาที่นี่ปั๊บกูก็กลับไปให้มึงหลอกตรงนู้นกูมาหาลูกกูตรงนี้แล้วกูไปให้มึงหลอกตรงนู้นไม่ใช่ว่าอยู่ๆอ่ะกูไม่ได้อยู่ตรงนู้นแล้วมึงมาอยู่ตรงนี้มึงเป็นผียังไงวะเนี่ย
ตรงไหน
ตรงหน้าอะไร
ไม่ไป
ไปไหม
ไม่ไป
ไปไหม
ไม่ไป อีสัตว์เจ็บ
จ้า
กูจะไปรอตรงหน้าบันได
เดี๋ยวจะไปให้มึงหรอก ไม่นางอ่ะ เกิดมาก็เพิ่งเห็นผีปัญญาอ่อนโง่โง่จริงๆเลย
มึงสิโง่
ผีไม่มีสัจจะพูดไม่เป็นคำพูด
เดี๋ยวเจอหน้าบันได
สึกไม่บอกว่ามันมา
ค่อยก็บ่เห็น
ค่อยก็บ่เห็นค่อยก็บ่เห็น